ทั้งยาวเป็นเหล็กเก้ามิลเบิดค่ะ เป็นเหล็กเก้ามิลเต็มนะคะ นี้เข้าแบบเสร็จแล้วค่ะ รอบเสาสิบห้าเมตรค่ะ ความสูงเมตรห้าสิบ ปูนกำลังมาค่ะ ตอนนี้กำลังจะเท พอดีคิวปูนบ่ว่าง ปกติแล้วก็สิเทประมาณสามโมงเช้า